สวัสดีครับทุกท่าน เรามาเรียนรู้โปรแกรม Civil สาม ดี กันนะครับ โปรแกรม Civil สาม ดี ที่ผมลงไว้ในเครื่องเนี่ยเป็นเวอร์ชัน สองพันสิบเก้า นะครับ โปรแกรมเดียวใช้ได้ สอง สถานะ คือใช้ได้เป็นทั้ง แคด และเป็น Civil สาม ดี AutoCAD ก็เป็นธรรมดานะครับ นะฮะ คราวนี้เรามาดูนะครับ ไปที่เมนูครับ เลื่อนลงไปนะฮะ ที่เราติดตั้งไว้อยู่ที่ไหนนะครับ เรา pull down มาดูนะครับ จะเห็นว่าจะมีไอคอนนะฮะ อันแรกเนี่ยเป็น Civil สาม ดี สองพันสิบเก้า Imperial ตัวนี้ก็จะเป็นหน่วยของทางอังกฤษนะฮะ ที่เราใช้ก็คือหน่วยนี้นะครับ เป็นเมตริก ก็คือ Civil สาม ดี สองพันสิบเก้า เมตริกนะฮะ แล้วอันล่างลงมาเนี่ยก็จะเป็นไอคอน ซึ่งเป็น AutoCAD ธรรมดา Civil สาม ดี as AutoCAD สองพันสิบเก้า นะฮะ อันนี้คือใช้เขียนแบบ AutoCAD ทั่วไปนะฮะ อันนี้ก็คือทำ สาม ดี นะครับ นะครับ ตอนนี้เรามาใช้งาน Civil สาม ดี นะครับ เรากดเลยครับ ปั๊บ นะฮะ เป็น AutoCAD Civil สาม ดี เวอร์ชัน สองพันสิบเก้า นะฮะ คอมใครแรงๆก็จะบูตเร็วหน่อยนะครับ ของผมก็ค่อนข้างจะเร็ว นะฮะ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ หน้าตามันก็ไม่ต่างจาก AutoCAD ทั่วไปสักเท่าไหร่นะฮะ นะครับ เพียงแต่ว่าทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะมี Tool Space ขึ้นมานะฮะ ตรงนี้ครับมันเป็นเครื่องมือนะครับในการสร้าง Point สร้าง Surface อะไรต่างๆ อยู่บนนี้นะฮะ คราวนี้เรามาดูนะครับ ผมสร้างไฟล์ต้นแบบไฟล์ prototype ไว้ตัวหนึ่ง หน้าตาหน้าตาของ prototype ที่เราเซตแล้วคืออย่างนี้นะฮะ เมื่อเราเลือก new file ขึ้นมาเราก็จะมีการเซตค่าตามนี้นะครับ เห็นไหมครับผมซูมให้ดูนะฮะ ก็ตั้งนะครับ หน่วยเป็นอะไร เป็นเมตรนะครับ องศาก็เป็นดีกรีนะฮะ สเกลแล้วก็ default ก็เราก็ตั้งไว้พันหนึ่งนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องนะ เดี๋ยวมันขึ้นเอง ในส่วนตรงนี้นะครับ ช่องนี้นะฮะ เราก็ pull down ลงไปแล้วเราก็เลือกเป็นที่ ยู ที เอ็ม ดับเบิลยู จี เอส หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ Datum Zone สี่สิบเจ็ด North นะฮะ แล้วก็ Meridian เก้าสิบเก้า ดี อี นะครับ แล้วตรงนี้มันจะขึ้น ขึ้นให้อัตโนมัตินะฮะ เอ๊ะ ไม่แน่ใจนะครับ เลือกตามนี้แล้วกันนะครับ เมื่อเราเซตแล้วเนี่ยเราก็ apply แล้วก็โอเคไปนะครับ อันนี้ผมก็จะปิดไปนะฮะ นะครับ ก็คือวิธีเซตก็คือเลือกที่ drawing นะครับ แล้วเราก็คลิกขวา นะครับ อ๋อ ต้องไปที่ setting นะ ไปที่ setting ก่อน แล้วก็เลือก drawing แล้วคลิกขวา ก็เป็นเรามาเลือก edit drawing setting นะฮะ มันก็จะขึ้น dialog box อย่างที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ตั้งไปนะฮะ ตามรูปนะครับ อันนี้ผม นะฮะเนี่ยก็เลือกไปนะครับมัน เลือก Datum เลือกอะไรต่างๆนะฮะตามนี้ได้เลยนะครับ ตามที่ผมเซตไว้นะครับ อันนี้ผมไม่ขอตั้งนะครับ คราวนี้ไฟล์ที่เป็น prototype เนี่ยเราตั้งไว้แล้ว เราก็จะเรียกมาใช้ก็เราก็ไปเปิดมันมาครับ ของท่านก็อยู่ในแฟลชไดรฟ์นะฮะ ของผมก็อยู่ อ่าเนี่ยมันจะสร้างผมจะสร้างโฟลเดอร์ไว้ให้ก็เป็นอ่า prototype drawing นะครับในแฟลชไดรฟ์ double click เข้าไป เราเจอ prototype เราก็เปิด นะฮะ กด Open นะครับ ไฟล์เนี้ยผมก็ตั้งไว้แล้วตามรูปนี้นะฮะ ตั้งไว้แล้วตามรูปนี้นะครับ ท่านไม่ต้องไปตั้ง ท่านก็เปิดมาใช้งานได้เลย เมื่อเราสร้างชิ้นงานเสร็จอะไรเสร็จ เราก็ save as เปลี่ยนชื่อไปตัวไฟล์ prototype ก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ เอาครับ มาดูนะฮะ เครื่องมือทางฝั่งซ้ายมือที่เป็น Tool Space เนี่ย ให้เราอยู่ที่ ตรงแถบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีการนำข้อมูลเข้า ด้วยไฟล์ตัวนี้นะครับ Excel นะฮะ เราเซฟเป็น ซี วี C ซี เอส วี นะครับ อ่าก็สมมุติท่านมี Data อะไรท่านก็คีย์ลงมานะครับบน Excel ทั่วไปเนี่ยแล้วเสร็จแล้วเนี่ยไปเลือกไฟล์ Save As นะครับ Save As นะฮะ แล้วก็ เลือกให้มันเป็นข้างล่างเนี่ยเป็นเป็นเป็น comma delimited อ่า ซี เอส วี นะครับ โดยปกติเนี่ยมันคือมันมันเลือกเป็นตัวนี้อยู่นะฮะ เราก็เลือกให้มันเป็นตัวนี้ซะ มันก็จะเป็น ซี เอส วี แล้ว หรือ ท่านใดที่อ่า export ค่าออกมาจากกล้องนะมันก็จะเป็น ซี เอส วี หรืออาจจะเป็น ดี เอ็กซ์ เอฟ ซึ่งไฟล์พวกนี้ก็สามารถเปิดใน Civil สาม ดี ได้ ตรงนี้ผมขอปิดไปเลยนะครับ อธิบายคร่าวๆนะฮะ ผมมี Data อยู่แล้วนะครับ อันแรกเนี่ยเป็น number ของ point ใช่ไหม ทั้งหมดเท่าไหร่ ทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ สามร้อยเจ็ดสิบหก จุด อันแรกนี่ของผมเป็นเป็นค่า e นะครับ อันนี้เป็นค่า n อันนี้เป็นค่าระดับ แล้วก็ ข้างหลังเนี่ยผมก็เลยใส่เป็น description นะครับ อธิบายว่าหมุดหนึ่งเนี่ยมันคืออะไร โอเคหนึ่งถึงหกผมเป็น boundary นะฮะ หมุดที่เจ็ดเป็น บี เอ็ม หมุดต่อไปเนี่ยเป็นเป็นเป็นขอบถนนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้สำคัญนะครับ แต่จริงๆไม่ใส่ก็ได้ แต่ถ้าไม่ใส่เนี่ยเราจะจัดการ material บน drawing ยากครับ เนี่ยผมก็จะใส่จุดอื่นๆก็เป็น อี จี อี จี นะฮะ แล้วผมก็มี manhole นะฮะ มีต้นไม้นะครับ ตรงนี้ก็คือเก็บต้นไม้มานะครับ นะฮะ ก็จะก็แทรกๆกันไปเนี่ยมีต้นไม้ มี manhole นะครับ Data ผมก็มีประมาณเท่านี้นะครับ เท่าที่ดูก็มี boundary มี บี เอ็ม มี manhole มี tree และนอกนั้นก็เป็น spot existing ทั้งหมดนะครับ คราวนี้ไฟล์เนี่ยเราเปิดไม่ได้ เราต้องปิดไป เพราะเราเปิดเนี่ยเราจะเอาข้อมูลลงไปใน สาม ดี ไม่ได้นะ โอเค ผมขอปิดนะครับ ปิด ไม่เซฟนะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มนำนำข้อมูลเข้านะไปที่ point นะครับ คลิกขวาครับ เลือก create นะฮะ เมื่อเลือก create แล้วเนี่ยมันจะขึ้นไอ้แถบเครื่องมือขึ้นมาเนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนก็ช่างมันเราก็ลากมาให้มันสะดวกกับเรา แล้วเสร็จแล้วเรามาที่นี่ครับอ่า import point นะฮะ คลิกครับ มันก็จะขึ้น dialog box ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ตรงนี้ครับสำคัญก็คือเราไปกดเครื่องหมายบวกนะฮะ ไปเรียกไฟล์ ซี เอส วี ขึ้นมา ถ้ามันไม่โชว์นะครับ มันไม่โชว์ ซี เอส วี เนี่ย มันโชว์เป็นอะไรไม่รู้เนี่ย สมมติว่ามันโชว์เป็นอย่างเงี้ย มันไม่เห็นนะฮะ เราไม่เห็น ซี เอส วี เราก็มาเลือกตรงนี้ซะหน่อย เป็น เป็น ซี เอส วี หรือเป็น all file ไปเลยก็ได้ครับ พอ all file ก็จะเห็นหมด จะเห็น ซี เอส วี เป็นทั้งเอาไอ้ Excel ธรรมดานะ อันนี้เราก็เลือกที่นี่นะครับ จะเห็นว่าผมเซฟเนี่ยเป็น point enz แล้วก็ description นะฮะ เราก็ open ถ้าถ้าข้อมูลมันถูกนะฮะ เครื่องหมายถูกมันจะขึ้นที่นี่นะครับ นะฮะ นะครับ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยตรงข้างล่างนี้ฮะ เรามาเลือกนะครับว่าข้อแม้ของไฟล์ของเราเนี่ยเป็นยังไง ข้อแม้ของเราก็คือ point e n แล้วก็ z นะครับ แต่อันนี้มันไม่ถูกนะฮะ เดี๋ยวเราตรงนี้มันก็เลื่อนได้นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นข้อมูลว่ามันเปลี่ยนไป เราก็เลื่อนไป อ่า point อ่า ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ point e n z แล้วก็ description นะฮะ ข้อมูลมาแล้วเรียงเรียงตัวถูกแล้วนะฮะ point e n elevation แล้วก็ description boundary เราจะเห็นแล้ว แต่แล้วเราก็โอเคไปครับ โอเค เครื่องมือนี้เราก็ปิดไป ตอนนี้เรายังไม่เห็นอะไรนะ เพราะว่ายังไม่เห็นอะไรขึ้นมา เราก็ ซูม e ครับผม ข้อมูลมาแล้วครับ อ๋ออ๋อผิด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 นิดนึงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอย้อน ขอย้อนหน่อย อ่า ลืมเป็น point group มันเลยไม่โชว์นะฮะ อ่า เป็น เดี๋ยวนะฮะ ผมผมขอซ้ำอีกที create point นะครับ แล้วก็ import เลือกใหม่ เลือกใหม่ เลือกไปที่ตัวนี้นะครับ open แล้วเราก็เลือกว่าเป็นอะไร enz นะฮะ enzd นะครับ ตัวนี้ ตรงนี้ครับ เมื่อกี้เราเราตกไปนะฮะ เราจะให้ทั้งหมดเนี่ย มันมีชื่อกรุ๊ปว่าเราเก็บมานะฮะ นะครับ แล้วเราก็ตั้งชื่อมันนะ ผมตั้งชื่อว่าเป็นอ่า spot แล้วกันนะ S P O T นะครับ spot นะฮะ spot แล้วเราก็โอเคไปนะครับ มันขึ้นว่าอะไร duplicate ก็โอเคไปครับนะฮะ ตอนแรกเราจะไม่เห็นอ่าฮะเราก็ซูม e นะครับ เราก็จะเห็นมันมีค่าขึ้นมาแล้ว อันนี้ตัวหนังสือมันใหญ่นะฮะเราก็มาปรับสเกลได้สเกลที่เราตั้งไว้ default เนี่ยหนึ่งต่อพันเราไม่ใช่สเกลรูปนะครับเราสเกลที่ตัวหนังสือ เราอาจจะให้มันเล็กหน่อยก็อยู่ที่ทัก หนึ่งต่อสองร้อย หนึ่งต่อเจ็ดร้อย ห้าร้อยอะไรก็ได้นะมีผมเลือกหนึ่งต่อสองร้อยนะครับ มันก็จะปรับแล้วนะฮะเห็นไหมฮะ เห็นว่ามันมีอะไร number elevation แล้วก็ อี จี อี จี คือ existing ground นะฮะ แล้วอย่างนี้อันนี้อันนี้คืออะไร เบอร์สามร้อยแปดสิบสองมีค่าระดับเท่านี้อันนี้คือ boundary นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาแยกหมวดหมู่ ของ point เป็น boundary นะฮะ เป็น boundary เป็น บี เอ็ม เป็น manhole เป็นต้นไม้แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น existing ground นะครับ ตอนนี้มันจะเป็นหมวดหมู่เดียวกันหมดเลยนะฮะ เราก็ ไปที่ point group นะครับ คลิกขวาครับ เลือก new นะฮะ อันดับแรกนี่ผมจะอ่าอ่าเดี๋ยวก่อนมันขึ้นมาเนี่ยมันก็จะตั้งชื่อให้เลยว่าเป็นกรุ๊ปหนึ่งนะครับอันนี้ผมก็เปลี่ยนชื่อมันว่า เป็น ขอบเขตที่ดิน boundary แล้วกันนะครับ B O U N D เป็น boundary นะฮะ boundary แล้วก็ ตรงนี้นะฮะผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยเช็คแล้วกันแล้วคราวนี้เมื่อเลือก boundary เสร็จแล้วเรามาที่ include นะครับ include include เนี่ยมันจะมี option ให้เลือกว่าจะ include ด้วยอะไรอันนี้ผมมาดูอันสุดท้าย include ด้วย description จำได้ไหมฮะที่เราตั้งว่าอ่าเนี่ย ตั้งว่าเป็น boundary นะครับใช่ไหม นะครับตั้งว่าเป็น boundary ผมก็พิมพ์ตรงนี้ไปว่า boundary B O U N D A R Y อันไหนที่มัน description เป็น boundary มันก็จะเลือกเข้ามาให้เลยนะครับ นะฮะ แล้วแต่แล้วเอาลองกลับมาที่ information นะฮะตอนนี้เราเราเรา include แล้วนะ include boundary เข้ามาแล้วกลับที่ information ตรงนี้นะครับเราสามารถแก้ไขได้นะฮะ แก้ไขได้ว่า ไอ้ mark point เนี่ย point style เราจะเอาเป็นไงเขามีกำหนดให้นะครับ boundary เนี่ยนะเราเราก็เลือก bound ไปเลยนะครับ แล้วก็ แก้ไขสีได้นะฮะ แก้ไขสีเรามาที่ display ตอนนี้มันเป็นสีแดงอยู่นะฮะผม boundary ผมจะเอาเป็นสีม่วงแล้วกันนะครับสีม่วงนะฮะ สีม่วงอ่าโอเคกลับมานะครับ นะครับได้แล้ว แล้วเราก็โอเคไปนะครับมันก็กลับมาที่นี่นะฮะแล้วคราวนี้ ตรง boundary เนี่ยผมจะให้มันแสดงตอนนี้มันจะแสดง point elevation แล้วก็ description ผมจะให้มันแสดงแค่ description อย่างเดียวพอก็เป็น description only นะฮะค่าระดับไม่ต้องแสดงนะครับ แล้วเราก็โอเค จะเห็นว่ามันเปลี่ยนไปแล้วนะเป็นสีม่วงเห็นไหมครับ นะฮะเป็นสีม่วงนะครับ อันนี้เราก็ลากเส้นได้ละลากเส้นเป็นเขต boundary นะครับ แล้วก็พิมพ์ พี แอล ลงไปเพื่อเราจะสร้าง boundary นะฮะ อันนี้เขาเรียกว่า node นะฮะ snap node นะครับ เข้าที่ node ฮะ ไม่เข้าฮะ จุดสุดท้ายเราก็พิมพ์ C ไปเป็นการ close นะฮะตัว C นะครับ ได้แล้วครับนี่เราได้ขอบเขตที่ดินแล้วนะฮะ อ่ะคราวนี้เรามาดูใหม่ เรามีอะไรอีก เรามี บี เอ็ม อ่าโอเค เราก็ เราก็สร้าง บี เอ็ม มีแค่จุดเดียวก็คืออันนี้นะฮะ แต่ผมก็จะสร้างแล้วกันอ่ะผมก็ไปที่ point group เนี่ยแล้วก็คลิกขวาเราก็เลือก new นะตั้งชื่อว่าอะไรเนี่ยถ้าถ้าเราไม่ตั้งมันก็จะตั้งอัตโนมัติเราก็ตั้งชื่อว่า บี เอ็ม นะครับ บี เอ็ม บี เอ็ม แล้วก็ไปที่อะไร include include ด้วย description นะครับ ตรงนี้เราก็พิมพ์ว่า บี เอ็ม ลงไปที่เราใส่ไว้เนี่ยฮะ บี เอ็ม แล้วเราก็ โอเค นะครับ เป็น บี เอ็ม แล้วนะครับอันนี้ บี เอ็ม เนี่ยมันก็เปลี่ยนเปลี่ยน point ได้นะฮะ เรามาดูตรง point นะฮะเรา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 ฮะแต่เราเห็นที่เราสร้างไว้คือ บี เอ็ม นะครับ อันแรกเราสร้างคือ spot นะฮะนะ บี เอ็ม อันนี้ boundary เราก็แก้ไขไปแล้วนะฮะ อันนี้ผมจะแก้ บี เอ็ม นะฮะ เราก็ไปที่ property นะครับ ตรงนี้ครับ มันเป็นบาวอยู่นะฮะเราก็เปลี่ยน เราก็เปลี่ยนมาเลยเป็น มันจะมีอ่าเป็น benchmark นะครับ benchmark benchmark แล้วก็สีก็เปลี่ยนได้นะตอนนี้สีที่มันกำหนดมาคือตอนนี้ถ้าเราไม่เอาเราก็เปลี่ยนไป ผมจะเปลี่ยนสีอะไรดี สีสีฟ้าแล้วกันนะครับ สีฟ้า สีฟ้า โอเค display อ่า size อ่าไซส์มันเล็กไปแล้วให้มันใหญ่หน่อยก็ได้ แล้วก็เพิ่มนะฮะ ไปที่ marker นะฮะ marker เนี่ยเราก็เลือกได้นะ จะเอาเป็นยังไงฮะ อันนี้ผมใส่ไปห้าแล้วกันนะครับ เป็นห้าแล้วเราก็โอเค โชว์เปลี่ยนไปแล้วครับ เป็น บี เอ็ม นะฮะ บี เอ็ม อ่า บี เอ็ม แสดงระดับด้วยก็ได้ บี เอ็ม ผมก็คลิกขวาแล้วก็ property เหมือนเดิม ตรงนี้ครับผมก็ให้มันแสดงอ่า description กับ elevation นะครับสองอย่างก็โอเคนะค่าระดับก็มาแล้วนะครับ นะฮะ แล้วคราวนี้เรามีอะไรอีกครับ เรามี manhole อ่า manhole นะครับ เราก็ไปที่ point group นะครับ คลิกขวา new เราก็สร้างว่า manhole อ่า manhole M A N หรือพิมพ์ย่อก็ได้ M S ก็ได้นะครับ อ่าผมผมพิมพ์อย่างนี้เป็น manhole เลยแล้วกัน แล้วไปไหนครับ ไป include เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม include ด้วย description ตอนที่เราใส่มาเราจำได้ไหมเราพิมพ์แค่ว่าอะไร M S ใช่ไหมครับอ่าเราก็พิมพ์ M S ลงไป M S นะฮะ โอเค อันนี้เราก็เปลี่ยน manhole ให้มัน point มันแตกต่างก็เหมือนเดิมครับ คลิกขวาแล้ว property นะฮะ เอ้านี่มันไปที่ไหนเนี่ยเอา manhole นะครับ อ่า manhole เนี่ยเราก็เลือกเลือกอ่าเลือก point ได้ว่าเป็นยังไงก็ manhole ก็คือ catch basin นะฮะเป็นเหลี่ยมๆนะฮะ อ่าเรายังไงเอาโชว์ค่าระดับด้วยไหมอ้าวเราก็ใส่ค่าระดับไปด้วยก็ได้ค่าระดับด้วยแล้วก็ อ่า ตัวอธิบายไปด้วยนะครับแล้วก็เปลี่ยนสีเปลี่ยนสีอ่าเราก็เปลี่ยนสี อ่า manhole เอาสีอะไรดีฮะ manhole ขอเป็นเอาเป็นสีขาวเลยกันนะฮะสีขาว นะครับ ก็โอเคไปนะฮะ นะครับเราจะเห็น manhole แล้วเล็กใหญ่เดี๋ยวเราก็ไปปรับไซส์ได้นะเนี่ยอันนี้ก็เป็น manhole ต่อไปเป็นอะไร ต้นไม้อ่าต้นไม้นะครับ เราก็ไปที่ไหน point group นะฮะคลิกขวา เลือก new ครับ อ่านะมันก็จะขึ้น point สี่มาเราก็ใส่เป็นอะไรต้นไม้อ่า T R E E ไป ต้นไม้นะครับ T R E E แล้วไปไหนครับ include ครับ include ด้วยอ่า description นะฮะเราก็พิมพ์ลงไปว่าอะไร ตามนี้ฮะ tree เนี่ย T R E E แล้วก็พิมพ์ลงไป T R E E แล้วเสร็จแล้วก็ อ่า กลับมาที่ อ่า point เนี่ยต้นไม้มันก็มันก็มีมีสัญลักษณ์ให้นะฮะตรงเนี้ย ต้นไม้เราก็ใส่ไปนะฮะเป็น tree ใช่ไหมครับต้นไม้สีอะไรสีเขียวอ่าเราแก้ก็ได้ เนี่ยอันนี้มันเขียวแล้วอันนี้ผมจะเอาเขียวแบบพิเศษเลย ปกติเราก็จะเลือกที่ index color นะอันนี้เราไปที่ color book นะครับ color book color book เนี่ยคุณจะปรับ format เป็นยังไงก็แล้วแต่มันก็จะปริ้นเป็นสีเขียวอย่างเดียวถ้าเดียวเลยนะผมเลือกเป็น อ่า Rail Classic นะครับ Rail Classic นะฮะตรงนี้เลือกได้หลายอันนะผมเลือกที่ Rail Classic นะครับแล้วเราก็คลิกสักอันหนึ่งแล้วก็มาคลิกฝั่งเนี้ยเนี่ยเป็นสีอะไรก็ได้นะผมเอาสีนี้สว่างๆหน่อยนะครับโอเคไปนะฮะตั้งแล้ว marker เป็นสีเขียวนะแล้วก็เราก็โอเค ตรงนี้ จะแสดงค่าระดับด้วยไหมถ้าแสดงเราก็ใส่ไปใช่ปะ ผมแสดงค่าระดับด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับต้นไม้มาแล้วครับเห็นไหมเห็นไหมต้นไม้มาแล้วนะครับ ต้นไม้มาแล้วเอ๊ะคราวนี้ บี เอ็ม เนี่ยเราดู บี เอ็ม แล้ว บี เอ็ม ต้องมีค่าพิกัดด้วยดิอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่ามันจะโชว์ค่าพิกัดยังไง ไปที่ บี เอ็ม แล้วก็ property นะครับ อ่าเราก็มาที่ตรงตรงอ่า point label เนี่ยฮะ point label แล้วก็เลือกเลยอ่าคุณจะเอาอะไร เอ็น อี ใช่ไหมอ่านี่ north and นะก็จะมี north east ใช่ไหมฮะ อ่าใส่ north east มันมีให้ระดับด้วยไหมโอเคมันแค่ north east อ่าเอาแค่ north east ก็ได้ไม่ต้องโชว์ระดับนะครับแล้วก็ apply แล้วก็ apply แล้ว apply โอเคไปนะครับหรือเลือกโอเคกันเลยก็ได้นะฮะจะเห็นว่า บี เอ็ม เปลี่ยนเป็นค่าระดับแล้ว นะครับ ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะครับต้นไม้ manhole นะฮะ แล้วคราวนี้ตรง อี จี เนี่ยครับ อี จี เนี่ยมันค่า existing ground เดี๋ยวผมจะไม่เอาไอ้ค่า number นี้แหละผม อี จี ก็ไม่เอาจะให้โชว์ค่าระดับนะฮะ เราก็ไปที่ไหน ไปที่ spot นะฮะเอาไม่เอาดีกว่าเอาเป็นว่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราสร้างกลุ่มกลุ่มขึ้นมาใหม่แล้วกันนะครับกลุ่มใหม่เป็นอะไร new เป็น existing ground แล้วกันนะเอา existing ground e x I S T I อ่าเป็น existing แล้วกันนะตรงนี้ existing เนี่ย mark point นะฮะ point เราก็เอาเป็นเป็นเป็น basic ก็ได้ครับเป็น basic basic นะฮะ basic แล้วก็ตรงนี้ให้โชว์แค่ elevation อย่างเดียวนะครับ elevation only นะครับ elevation only แล้วก็เราก็มา include include ด้วย description นะ ที่เราตั้งไว้อันเดิมคืออะไรเราเรา เราใส่คำว่าอะไรมาว่าว่า ว่า อี จี ใช่ไหมครับเราใส่เราเราใส่ต่อท้ายที่ในตาราง Excel ว่า อี จี เราจะเอา อี จี นะครับมาเป็น อ่า เป็น point group มันนะฮะ แล้วก็ กลับมาที่นี่เราจะแก้ไขไหมฮะ อี จี เนี่ยเอาเป็นว่า point เป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับสีเหลืองจะได้เห็นความแตกต่าง เดี๋ยวแล้วก็ โอเคไปครับ นะฮะ จะเห็นว่าอ่าตอนนี้มันยังมันยังไม่ได้ปรับเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมปรับเอ๊ะ ผิดพลาดอะไรเนี่ยตัวอื่นมันเลยนั่นหมดเลยอ๋อเราไปเลือก อี จี อ๋อถ้างั้นเราไม่ต้องเลือกครับผมอ่ะ U กลับไป นะฮะ อยู่กลับไปคราวนี้อ่า spot นะฮะ spot เรา ตัว spot นะฮะไม่ใช่นั่นเราเราไปที่ spot นะครับ property ตัว spot เนี่ยเราโชว์แค่ค่า elevation อย่างเดียวนะครับ นะครับแล้วก็เป็น basic ก็โอเคแล้วครับ ก็จะเห็นว่านะฮะ มันก็จะโชว์แค่ elevation นะครับอันอื่นนะฮะก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะฮะ แค่นี้เราก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสร้างอ่า อะไรดีสร้าง contour นะครับ นะครับ ไม่งงนะครับกลับไปย้อนดูใหม่เมื่อกี้ผม พอดีเราตอนแรกเนี่ยเราเราเราตั้งชื่อกลุ่มทั้งหมดว่าเป็น spot อยู่แล้วนะฮะ พอดีผมไปตั้ง อี จี อีกมันก็เลยไปเลือกทั้งหมดเลย อันนี้เราเอาเอาตรงที่เป็น spot แล้วก็ คลิกขวานะฮะ property แล้วเราก็ ไปตั้งมันเอาว่าแค่ elevation อย่างเดียวนะครับ point ก็เป็น basic นะฮะ ตรง point นี่เราก็เลือกได้นะว่าจะเอา point เป็นอะไรนะฮะ marker เนี่ยเราก็เลือกแต่จะเอาเป็นแบบนี้ก็ได้นะฮะผมจะเปลี่ยนให้ดูนะครับ ก็โอเค แล้วก็เอาเล็กหน่อยอ่ะเล็กหน่อย สักหนึ่งก็พอนะฮะก็โอเคนะฮะ Point มันก็จะเปลี่ยนไปนะเป็นจุดๆนะครับ นะฮะแต่อันอื่นไม่เปลี่ยนนะครับอันอื่นยังคงเดิมเพราะมันแยก แยกอ่าแยกกันนะฮะไม่เกี่ยวกันอย่าง manhole นะก็ยังเป็น manhole อยู่นะฮะ นะครับ คราวนี้เราจะมาสร้างอ่า contour นะครับโอเค เราจะมาสร้าง contour เราไปที่ Surface ครับผม โปรแกรมไม่มีอะไรครับเราจะสร้างเราก็ add มันนะฮะแค่นั้นเองคลิกขวาครับแล้วก็ create contour นะฮะ create contour ตรงนี้มันก็จะขึ้น dialog box มา ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อนะชื่อชื่อเราก็ตั้งชื่อชื่อว่าอะไรดี ชื่อว่าเป็น อี จี แล้วกันฮะเป็นดินเดิม อี จี existing ground แล้วกันนะเอายาวๆแล้วกันอ่า E X I S T I existing ground นะฮะเป็นเอาย่อๆแล้วก็ จี อาร์ กันนะ existing ground นะครับ แล้วก็ โอเคนะครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้มันเปลี่ยนไปนะ description เนี่ยเราก็ใส่ไปก็ได้เราถ้าเราจะใส่เราก็ใส่นะฮะเราก็ใส่ว่าเป็นดินเดิมพิมพ์ภาษาไทยลงไปก็ได้ครับดินเดิม ระดับดินเดิมอะไรก็ว่าไปนะฮะ นะผมจะพิมพ์ว่าระดับดินเดิมแล้วกันนะระดับ ระดับดินเดิมนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องปรับอะไรฮะเราก็โอเคได้เลยนะครับหรือนะฮะตรงนี้ก็ไม่ต้องอะไรอะไรนะฮะเราก็โอเคไปเลยครับผม แต่แล้วเนี่ยเมื่อเราได้ Surface แล้วเราจะเห็นว่าตรง Surface จะมีเครื่องหมายบวกเราก็ไป เปิดเครื่องหมายบวกมานะฮะ ก็จะเห็นว่าที่เราสร้างไว้ existing จี อาร์ นะครับ อันนี้ มันก็จะมีเครื่องหมายบวกนะฮะ เราลงมาตรงที่ definition นะครับ definition เราจะสร้าง contour จาก point group นะครับ point group นะฮะ มันมีสร้างด้วย drawing object เดี๋ยวจะเป็นบทต่อไปนะฮะอันนี้ผมจะสร้างด้วย point group นะครับ ที่ point group นะฮะคลิกขวาครับผมแล้วก็เลือก add เลือก add เราก็จะเห็นไอ้ point ที่เราแยกไว้เนี่ยมันจะมี tree มี manhole มี บี เอ็ม boundary spot อะไรเนี่ยฮะ เราเอาทั้งหมดเลยเอาทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็โอเค ปั๊บ เส้น contour มาแล้วนะครับ เส้น contour แต่ว่ามันยังห่างอยู่นะฮะ เราไปเราไปดูที่ existing ตัวนี้นะครับ existing จี อาร์ เนี่ยมันชื่อมัน contour มันชื่ออันนี้นะครับเราคลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่ edit surface style นะฮะ ตรงนี้เราสามารถแก้ไขได้นะครับเรามาดูนะฮะว่า information มันฮะ อ่า Contour อ่าเรามาที่ที่ที่แท็บ contour นะฮะ แล้วก็มาที่ตรง contour interval เราจะเอาความถี่ห่างเท่าไหร่นะครับ เราเปิดตรงเครื่องหมายบวกมานะฮะ ตอนนี้นะครับอ่า minor อยู่ที่ สอง เมตร แล้วก็ major เนี่ยมันอยู่ที่ สิบ เมตร ผมจะเอา minor ที่สัก ห้าสิบ เซนก่อนนะครับ จุดห้านะครับ พิมพ์ลงไป ตรงนี้ผมเอาแค่หนึ่งเมตร หนึ่ง เมตรนะฮะ ใส่ไปแล้วครับ หนึ่ง เมตร แล้วก็ผมก็จะปรับด้วยปรับสีด้วย เราไปที่ Display นะฮะ Minor เนี่ย ตอนนี้สี Minor กับ Major เอ่อ Major กับ Minor สีมันมันใกล้เคียงกัน มันแยกไม่ออก ผมจะให้มันชัดเจนนะ ผมจะเอาเป็นสีฟ้าไปเลยนะครับ อ่านะฮะสีฟ้านะครับ Major เป็นสีฟ้านะครับ Minor เนี่ยเส้นเส้นย่อยเนี่ยผมจะเป็นเอาเป็นสีแดงแล้วกันนะ สีแดง เอาสีเหลืองนี่ครับ สีเหลืองนะครับ โอเคไปนะฮะ แล้วก็เมื่อกี้เราปรับ interval แล้วใช่ไหมครับที่ contour เราปรับแล้วนะฮะ เรามาดูที่เราปรับเนี่ยเราปรับแล้วนะครับเนี่ยเราก็ apply นะฮะ เห็นข้างหลังเปลี่ยนแปลงมาแล้วนะครับนะฮะนะครับ สีฟ้านี่คืออะไร สีฟ้าคืออ่า major สีเหลืองคือ minor คราวนี้ผมจะเอา minor เนี่ยซอยอีก ตอนนี้มัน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 ห่างกันหนึ่งเมตรเนี่ยสีฟ้าเนี่ยชั้นความสูงมันหนึ่งเมตร ผมจะให้มันซอยอีกเป็นยี่สิบห้าเซนแล้วกันนะฮะเราก็คลิกขวาครับเหมือนเดิมไป edit surface style นะฮะ แล้วก็มาที่ contour เราไปเลือก interval ให้มันถี่ขึ้นนะครับ interval ตรงนี้จุดห้าผมเอาเป็นจุดสองห้าแล้วกันครับนะครับ แล้วก็ apply ก็จะเห็นว่าเส้นเนี่ยมันถี่ขึ้นแล้วนะฮะนะครับแล้วเราจะเห็นว่า contour เนี่ยมันแลบมาตรงที่ บี เอ็ม นะฮะเราสามารถให้ contour เนี่ยอยู่ในกรอบขอบเขตของ boundary line ได้เนี่ยอันที่นี่เขาเขาจงใจเก็บเพิ่มเก็บหลุดออกไปข้างนอกนะครับนะฮะมันก็เลยสร้าง contour ออกไปตามที่เราเราอ่าเราเก็บนะครับคราวนี้ผมจะตัดให้มันอยู่ในแค่ขอบเขตนะครับโดยการสร้าง boundary ให้มัน ไปที่ surface นะครับ แล้วก็มาดูที่ตรง definition แล้วก็ดูที่ boundary นะครับ ตรงนี้จะมี boundary อยู่ เราคลิกขวาครับ แล้วก็เลือก add add เนี่ยแล้วก็มันก็ให้ตั้งชื่ออ่าผมก็ตั้งเป็นเป็นเป็น บี โอ บี โอ หนึ่งแล้วกันอ่าเป็นภาษาไทยได้นี่เป็น บี โอ หนึ่งนะฮะ บี โอ หนึ่งแล้วก็ผมก็โอเค พอโอเคเนี่ยก็ให้ select object เราก็เลือกเส้นที่เราลากขึ้นมาที่เป็น p-line นะฮะ เลือกปุ๊บ เดี๋ยวจะเห็นว่าความเปลี่ยนแปลงนะครับ พอเราเลือกปั๊บเนี่ยมันตัดเลยนะฮะ ไอ้ contour ที่แลบๆไปเนี่ยมันตัดออกเลย ก็เป็น contour ที่อยู่ในนี้นะครับ นะครับ ดูกันทันไหมครับ ตรงบทนี้นะครับ ผมจะจบไปแค่นี้ เดี๋ยวบทต่อไปผมจะจะมาสร้างรูปตัดนะฮะ ตามขวางตามยาวทำรูปโปรไฟล์ให้ดูนะครับ แล้วก็ใส่เส้นชั้นความสูงใส่ label ให้ว่าเส้นนี้สูงเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ